สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้แม่น้องหลิงก็มาบ้านน้อยพี่น้อง มาบ้านน้อย มาโมบุญ มาบ้านอันเจ้อัมราพี่น้อง มาโมบุญ บุญแจกข้าว บุญแจกข้าวเพิ่นเสียไปมื้อก่อนเนาะ แต่ 4-5 มื้อละมั้ง เพิ่นหาก็มาเฮ็ดบุญแจกข้าว หาก็ออกมาฮอด ฮ้อน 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 หาก็ออกมาฮอดพี่น้อง ฮ้อนโพดโพว่าแดด โพดโพว่าแดด
สียาวเลยจ้ะค่ะ สบายดีจ้ะค่ะ
โพดโพเนาะ
เพื่อเขาไม่ใช่สีเจ้าค่ะ
เออ แม่นๆ แม่
นั่งถ่าสันเขาจ้ะค่ะ อุ้ย นั่งถ่ากินข้าวพี่น้อง ให้เนี่ยพ่อสันแล้วจังสิได้กินต่อจ้ะค่ะ แม่ออกก็จังสิได้สันต่อจ้ะค่ะ
เจ๊เว้าแฮงมาจากยังพอเลี้ยวเบิ่งเลยเป็นแถว
อิ่มเทิน
มันเป็นแถวอยู่มัน
มาเอาบุญเจ้าค่ะ แล้วใช่ป่ะ มาเอาบาตร FC ถืกเลขหลายนะจ๊ะ
ได้เลขมาได้ใส่
เลขอันที่ฉันจุดอะ
อ้าว ข้อยคือบ่ฮู้
หก เลขน่ะมันได้ 639 แต่ลอตเตอรี่เขาเจ้าซื้อ ที่จะเขาเจ้าซื้อน่ะ 693 เขาเจ้าถืกเลขสามโต เลขท้ายสามโตล่างหั่นนะ
โอ้
สามโตล่าง
ไป
ถูกคนละใบสองใบ ใบหนึ่งก็ได้ 4,000 เนาะ
แม่นแม่น
สองใบก็ได้ 8,000
เฮงอะลี เจ๊ มาสิบ่ว่าสิมาเป็นเจ้าแม่หวยอีกแล้ว
โอ้
สิมาเป็นเจ้าแม่หวย
ฉันสิอยู่บ่มีความสุขดอก ก็สิมาขอเลขเป็นหมอผี แล้วก็มีอ้ายใหญ่ถืกสามโตจ้ะค่ะ บังเอิญตรงกับเลขที่ฉันให้ไป ฉันให้อ้ายเพิ่นไปนะ 039
โอ้ เพิ่นไปกลับเอา
แต่เลขที่เราได้มาแล้วก็ตรงกับของเรานั่นแหละ 903
โดย
แล้วก็เลยถืกตรง แล้วก็ซอยทำบุญ 5,000 บาท
โอ้ แล้วก็งานนี่บ่
ผู้ละพัน 2,000
สมทบสาธุบุญนำเนาะ
งวดที่แล้วก็เขาเจ้าก็เป็นเจ้าภาพ หลายอยู่ เจ้าภาพนำ ก็ซอยงานก็หลายอ่ะ
แม่น หลาย แม่นแม่น อันดับแรกๆ คือน้ำ แล้วก็น้ำแข็งเด้อ เพราะว่าอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนแฮง น้ำแข็งน้ำน้อย เหื่อเจ๊นะ ซ้ำอาบ ผู้
เป็นคนขี้ฮ้อน
เหงื่อย้อยพุบๆ แต่
ฮ้อน ได้มา เอาเห็ดปวกพี่น้อง ใส่เห็ดปวกสิออก
แม่ลิงว่าสิไปหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อดอก บ่ได้ไปเนาะ ข้าวลูกบ่ได้ไป เมื่อคืนนี้เพิ่นบ่นอน เมื่อคืนนี้ บรรยากาศ คนก็หลายเด้พี่น้อง คนก็หลาย
ตอนเช้าจะหลายอยู่
แม่น เพราะว่างานบุญมันสิเรื่อยๆเนาะ
ใส่แจ่วมันคือบ่มีเนาะ
ฮะ
ใส่แจ่ว
นี่บ่
สบายดีพี่น้อง ย่อเขา
ไปย่อผ้าขาวมาให้อันเจ้อัมราสันแล้วบัดนี้
หันมาทางนี้เด้อ
มีหลายอย่าง
แจ้งเลย มันคือบ่แจ้งแท้
เอาขึ้นอีก มันสู่ แม่น้องหลิงกลับมาเฮือนแล้วพี่น้อง สิบ่เสียงดังเนาะ ย้านเพิ่นตื่น กลับมาหาก่อนค่ำแล้ว ก่อนค่ำข่อยบ่นอนหมดคืน พู้น ก่อนค่ำข่อยบ่นอนหมดคืนพี่น้องเอ้ย กลางเว็นมาส่ำสินอนบัดนี้ กลางเว็นมาส่ำสินอน ก่อนค่ำข่อยนี่ โอ๊ย ตาย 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 หิวลม ดูดปากอีกแล้ว ดูดปากอีกแล้ว หิวอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีอาการเริ่มหิว เพื่อสินอนได้ กลางเว็นก็เพื่อสินอนได้ บ่ค่อยอยากนอนล่ะพี่น้อง ห่วงเล่นหลายบัดนี้ เพิ่นห่วงเล่นหลาย เพิ่นห่วงเล่นหลาย เอ้ย ลิงลิงนี่ไปเลยเลยนี่เนาะ ลิงเล่นอยู่นอกเลยนี่เนาะ ลิงลิงไปเล่นปลามาหำแล้ว พู้น พู้น ดูดนมพู้น ดูดนมจุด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  นี่พาไปเบิ่งเนาะว่าช่างสาบฮอดไสแล้ว พักเที่ยงแล้วพี่น้อง พักเที่ยงแล้วกินข้าว โอ้ย แดดแจ้แดดแจ้งบัดนี้ แดดอีหลีหรอ โอ้ กำลังเคลียร์หน้าดิน สิเทพื้น เคลียร์หน้าดินไว้ หมาดินไว้นะพี่น้อง โอ้โห พักเที่ยงกินข้าว
ออกแล้วกินดอกกระเจียว กินหลาย
แม่ลิงสิบ่เข้าไปเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันขี้ตมเนาะ มันขี้ตมสิบ่เข้าไป
คนติดหัวนั่นเหมือนกัน เห็นไหม ตกระหว่างแบบนั้น
ทางในเนาะทางในมันสาบเสร็จ เรียบร้อย
นี่รออยู่ใน ต้นกระเดาแหละ ต้นกระเดาต้นกระเดา
สิพาพี่น้องไปเบิ่งทางหลังก่อนว่าเพิ่นสาบแล้วแล้วบ่ เพิ่นก็สาบละเอียดเนาะ สาบละเอียด อันนี้คือแหนะ เด้เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ทางหลังแล้วเรียบร้อย โอ้ แล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิเคลียร์หน้าดินตอนแลงเพิ่นสิสาบ นอกบ่หรือสิสาบในก่อนมื้อแลงพอฟังทางเหนือมาได้สาบ ข้างนอกก็สิบ่หลายดอกเนาะ มีแค่สองห้องทางน่ะ สองห้องข้างห้องแม่ลิงอะเนาะบ่ได้สาบ บัดนี้เพิ่นกัน สิเทพื้นพี่น้องบัดนี้เพิ่นสิเทพื้นข้างในนี่เพิ่นสิเป็นมือในและเพิ่นสิสาบเนาะ เพราะว่าจั่งสิได้เคลียร์ของข้างใน ออกให้เพิ่นสาบ บ่โดนก็สิแล้วเนาะพี่น้อง บ่โดนก็น่าสิสาบแล้วก็ขอขอบพระคุณเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ เริ่มแล้วเริ่มงามแล้วพี่น้อง มาหอนี้ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่ลิงเด้อ ไปแล้วสบายดีสบายดี